มาอีกเลยอ้าว มาปุ๊บก็เจอตอร์ปิโดปั๊บเลยนี่นะคะ เกมงู ระวังตอร์ปิโด ฟิงแหวมาแล้วจ้า baby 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 เอ้ย โอ้โห โอ้โห จะมาดักกินเรา โอ้โห โอ้โห อ้อมสับประชิดจ้ะ นี่ <laughs> เขาไม่กล้าแลกหรอกจ้ะเพราะแกเราตัวเล็กมากเลย ถ้ากล้าแลกก็แบบ คะแนนหายหมดอะ ตอนนี้เรายังไม่เจอลูกแก้วเลยนะคะ ลูกแก้วไปไหน นี่มาแล้วเจอแล้วจ้ะ ปึ้งมาเลยค่ะ รวดเร็วป่านจรวดเลยพี่จุ๋มปาดปาดปูดปูดปาดปาดปูดปูดเอ้ย ว่าแล้ว <laughs> เร็วเหมือนจรวดประชนตอเลยจ้ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แบบชนตอให้ดูเลยนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับเกม Snake Rivals โอ้